เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
โอ้ดูนี่ มาเร็วเร็วมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เห็นพวกนี้ก็คุ้มแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว ว้า ว้า โอ้ย ตัวมันใหญ่มากเลย ขนเนี่ยยังกับหมี ยังกับหมี เร็วมานี่เร็วเร็วมาเล่นอีก
เฮ้ยนั่นมันทำอะไรมันขี้เหรอ
มันนั่งมันขี้เกียจวิ่ง
มันอื้อไม่ มันอื้อ มันเบ่งนะ
อ้าว
ดูดิมันนั่งเบ่งอื้อ
ฮ่า อ่า อ่า เฮ้ยมันชนอะไร โอ้โหขนนุ่มจริงๆโอ้ยน้ำลาย
นี่ตัวนี้ น้ำลาย
ไอ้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 
มันขี้
ขี้แต่ติ่งเดียว
อุ๊ยขนมันเหมือนของปลอมเลยเนอะ
อืม
ฮะ
ไม่ต้องมาใกล้ฉัน
หาคน
ฉันไม่ชอบหมา
เฮ้ย เดี๋ยวมาปล้นมาปล้น ดูมันดูมัน สร้างจริง